สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะ กินปิ้งปลา ปิ้งจนแห้งพี่น้อง ลืมคาวตั้งไฟไว้หลายโพด อาบน้ำหลบออกมา กระดาษจนติดหนังปลา <laughs> ไปอาบน้ำหลบมาแล้วว่า ห้วย สิมาแห้งแกงแงงจั่งซี้ มีผักบุ้งลวกมื้อนี้ เห็นบ่ ผักกะอย่างพี่น้องเห็นนี่ละ มาเลย มาเลย มันต้องแซ่บ ตำแจ่วบักพริกดิบ แต่ว่าคั่วพริก คั่วกระเทียมซะก่อนนะคะ ตำแจ่วนัวๆ ซะละบัดนี้ บ่เว้าหลายยายห่าง จวดพี่น้องจวด มาเด้อจ้ะบาดนี้ ปาดปลา ปิ้งแห้งได้ใจคัก ผักบุ้งแดง ว่าสิเอามาผัดกินกับข้าวต้ม ผัดปิ้งปลาแล้วผัด โอ้ เอามาลวกคือสิแซ่บผัดว่า ยอดน้อยๆ กินกับตำบักหุ่งเนาะ ผักบุ้งแดง แจ่วก็ได้ ตักคุยเอาเลย แซ่บทุกผักพี่น้องเลย แต่ว่าปลานี่ แห้งก็แซ่บจังหนึ่ง แครอท แซ่บหมดเท่านั้น แม่น้อยก็บ่ค่อยกินนึ่งปลา สังเกตบ่ แม่น้อยสิเป็นปิ้งเอา ย่างเอา แม่น้อยว่านึ่งแล้วมันแฉะ คันปลานี่มักปิ้งมักอบ แซ่บโพดโพพี่น้อง พริกอ่อนร้านแขกกำลังพอดีกิน เผ็ดพอดีกินได้ ปลาก็ร้านแขก ได้มาสามตัว ปลานิล โตกำลังพอดีกิน แม่น้อยว่าโตใหญ่หลายมันบ่แซ่บ เนื้อมันบ่แซ่บ เนื้อมันเป็นซุยๆ ได้มาสามโต แม่น้อยก็เอามาเฮ็ด เฮ็ดส้มปลาสองโต เป็นแล้ว เป็นแล้วค่ะ บ่ทันได้กินดอก เนี่ยจุดแซ่อยู่ กับข้าวมันหลายอย่าง กินบ่ทัน ถืกกะเทา มันถืกเสาร์อาทิตย์ แล้วต้องกินข้าวกับพ่อใหญ่นำเนาะ ก็เลยเก็บของเจ้าของเข้าช่องฟรีซไปก่อน มื้อวันธรรมดาจั่งจกออกมากิน ส่ำนี่กำลังแซ่บ สนุกแท้ ลวกแล้วหวานดีผักบุ้ง ผักบุ้งจีน ผักบุ้งแดง ซื้อมาเอาฮากมันลองเบิ่ง เอามาชำมันสิขึ้นบ่ซั่นเด้ หมดแล้ว ผักเน้นๆ เฮ้ย พี่น้อง อร่อยหอม โอ้ เผ็ดเด้อบัด ว่าเผ็ดบ่แฮงบ่แฮง กินดีๆ ก็สิตายอยู่แล้ว เสียดายหนังปลาข้อยเด้ มันติดกระดาษฮองอบ อบแห้งโพด ตั้งเวลาไว้ว่า ออกมาจากห้องน้ำพอดีละว่าซั่น เข้าไปผัดคาคุยบัด ถือโทรศัพท์เข้าไปนำ ลืมปลา อยากนำบ่พี่น้อง หมุนมาจอบเบิ่งแม่ แซ่บ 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 คุย ใส่พริกกะปิ กินปั้นเมี่ยง <laughs> วันหยุดผู้เฒ่าจูงหมาย่าง ออกกำลังกาย พาหมาไปขี้พร้อม ผักบุ้ง ผู้เฒ่าบ้านนี้เกษียณมาแล้ว เขาเจ้าก็ใช้ชีวิตแบบว่าชิลๆ เนาะ เขาเฮ็ดงานหนัก สะสมเงินไว้แล้ว เขาเจ้าก็สบายสบาย แต่ว่าผู้เฒ่าเฮือนข่อยนี่บ่ออกไปไส ตีไพ่อยู่ผู้เดียว ออกจากตีไพ่ก็เบิ่งหนัง เบิ่งกีฬา เดี๋ยวนี้มื้อใดเพิ่นเมื่อย เพิ่นขี้คร้านเบิ่งหนัง ขี้คร้านตีไพ่ เปิดวิทยุน้อย <laughs> เปิดวิทยุน้อย ที่แม่น้อยซื้อไว้ ว่ามันจะมีสงครามก็ซื้อกันๆ ไว้นำเขา เห็นเขาเตรียมก็เตรียมนำเขา นอนฟังอ้อมๆ เนี่ย ใช่ แซ่บ กินต่อกัน เหลืออยู่หน่อยนึง มันสิยาว แซ่บแท้แน่นอนจ้า ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ